สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน บ้านแจงมีหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังจะตกแบบเบาๆ บางๆ นะคะ <laughs> ดีใจจังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไก่สวัสดีค่ะ บ้านแจงมีหิมะแล้วนะพี่ไก่ <laughs> มาแบบบางมากๆ เลยค่ะ โอ้ย เท็ดดี้ Good morning เท็ดดี้ เท็ดดี้ทำอะไรอยู่เนาะนะคะ มันตกแบบบางมากเลยอะพี่ไก่ <laughs> ตกหนากว่านี้ได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ย มาสวนสวยค่ะ ขอบคุณ แจงก็ตั้งใจว่าถ้าหิมะตกนะ แจงจะไลฟ์ แจงก็รอให้หิมะตก เขาก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ตกแบบบางมากๆ เลย Dust of snow มันเป็นแค่ฝุ่นหิมะ <laughs> เฮ้ย เท็ดดี้ทำอะไรอยู่เนาะ คงจะนอนเนาะเท็ดดี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้บ้านพี่ไก่ยังมีหิมะไหมคะ อ๋อ อ๋อ มิสพาเทล Good morning. Good morning, my time. <laughs> Ooh, long time no see, my friends. Thank you so much. Thank you for stopping by. Ooh, cold.
How are you, Patels? <laughs> No snow, yeah. มันหยุดไปแล้วค่ะพี่ไก่มันตกแบบบางมากๆ <laughs> บางมากจริงๆ แจงก็รอแบบ แจงก็รอให้แบบว่า เอ้ย ถ้าหิมะตกฉันจะไลฟ์สดประมาณนั้นนะคะ ก็ได้ไลฟ์สดมาทักทายแค่นิดหน่อยค่ะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวแจงก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ Yes, my friend, very long time. Yeah. Where are you, Patels? Where are you now? Hello สายทิพย์ morning ค่ะ สายทิพย์ morning บ้านแจง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าบ้านทิพย์กี่โมง นะคะ หิมะจ๋า เพื่อนๆกำลังเข้ามานะ หิมะจ๋า ตกลงมาเยอะๆได้ไหมคะ <laughs> ที่บ้านแจงมีหิมะแล้วนะ ฮิวๆนะคะ นี่นะคะ บางมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะ Thank you all my friends. Thank you for stopping by. แปลกใจน้องแจงขึ้นค่ะ อ๋อ <laughs> เพราะว่าแจงก็บอกตัวเองนะคะ ว่าถ้าหิมะตกแจงจะไลฟ์นะคะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะ ได้ยินเสียงอะไรไหม แจงแจ้งคนสวย กี่องศา สายทิพย์ทักทายทุกบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็ติดลบมาประมาณ below freezing นะ มันประมาณ 30 ฟาเรนไฮต์น่ะ สายทิพย์ 30 ฟาเรนไฮต์ตอนนี้นะคะ มัน below freezing นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีใครเข้ามาอีก น้องแจงไกลจากแคนาดาไหมคะ อันนี้ก็ ที่แจงอยู่เหรอคะ แจงไม่ทราบค่ะพี่ไก่ เดี๋ยวแจงลองถามไอ้คุณจรดูนะคะว่ามันไกลจากแคนาดาแค่ไหนนะคะ เพราะว่าแจงรู้ว่ามันติดชายแดนแคนาดา แต่ไม่รู้ว่าไกลมากแค่ไหนนะคะ อากาศดีไหมคะทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพนะแจงแจงว่าซานว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทิปเช่นกันนะคะ How much or temperature today? Oh, below freezing now about Patel now about 30 Fahrenheit. Yeah, below freezing now. Yeah. It's cold. It's cold.
Long time no see, huh? Oh, frozen. Yes. Oh, thank you so much. Please, everyone give her thumbs. <laughs> Thank you so much, Patels. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ เป็นเพื่อนกันเนาะ แจงก็พาเดินเล็กๆน้อยๆนะ อุ๊เดี๋ยวแจงพาไปเดินอีกทางหนึ่งนะคะ ทิพย์ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ บ้านทิพย์ ทุกคนแปลกใจว่า เอ๊ะแจงขึ้นไลฟ์ <laughs> เออแจงก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว แจงก็รอให้หิมะตก แล้วแจงก็บอกว่าถ้าหิมะตกแจงจะไลฟ์ทักทายเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาอยู่ทางนี้นะคะ อุ้ยหนาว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  Keep your body warm. Thank you, Patel. Thank you so much. Oh, look at snow. อู้เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นนกไหมคะอุ้ย หนูไม่หนาวเหรอลูก หนูก็ออกมาหากินเนาะ ทุกคนเห็นนกไหมคะ ตัวเล็กๆ Can you see a bird? A tiny one. Oh, hello. Oh, full way already. อุ้ย เที่ยงแล้ว โอ้ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ Welcome always, my friend. Thank you so much. Where are you now, Patels? You back to work now or you with your family? This is my garden. <laughs> It's still really cold. I cannot do anything now. Really, it's cold. สวยงาม ขอบคุณค่ะทิพย์ อุ้ย ทุกคน ดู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 มันหนาวมากเลย I'm cold. Oh, my hand shaking now, so I would like to go inside the house, my friends. Guys, I would like to go inside the house because now I'm so cold. Yeah, so cold. Oh, เพื่อนๆค่ะตอนนี้คือหนาวแบบข้างสั่นแล้วนะคะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค got it, got it. No, okay. Oh, working. Okay. How many people stay there? Very cold. Oh, how many people in this forest? We got the house about 130 house, something like that. I'm not sure, I'm not sure, but I used to ask my husband that how many house inside this forest. He told me that's about 130 house. Something like that, huh? Not sure tell. Yeah, I know you from India, my friend. So ทุกคนคะทุกคนคะโอ้ดูสิ Somebody inside waiting for me. มันหนาวมาก Hello, BB. Hello. Hello, BB. Hello. Hello, BB. Yes. Yes. Yeah, very big. Yeah. Yeah. BB. BB, good morning. Good morning, BB. Say hi to my friends. Hey, girls. Girl. Hey, BB. BB. อ๋อ คุณแนวสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย So cute puppy. No, she is a cat. <laughs> Cat. Her name is BB. Yeah. <laughs> She is the cat, not a dog. BB said, "I'm a cat. I'm not a dog." <laughs> Oh, cat. Yes, she is cat. She is a cat, right? Yes. <laughs> โอ้โหไปแล้ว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  เอาละค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ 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 Hello everyone. น่ารัก so adorable ขอบคุณนะคะ บีบี <laughs> เอาละค่ะทุกคนเฮ้ยแจงจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย นาน ๆ ก็ขึ้นไลฟ์ทักทายพี่ๆเพื่อนนะคะ ขอบคุณพี่ไก่ ขอบคุณ Thank you so much พะเทลนะคะ ขอบคุณสายทิพย์จุ๊บๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแนวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา Thank you for stopping by everyone นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณที่ ว้าว กดไลค์ให้ตั้ง4ไลค์นะคะเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย ขอบคุณทุก ๆ คนที่เข้ามาทักทายนะคะ จะพูดคุยกันก็ดีหรือไม่พูดคุยกันก็ดีนะคะ แจงก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแจงขึ้นมาทักทายเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าแจงบอกตัวเองว่าถ้ามีหิมะแจงจะขึ้นไลฟ์สด แล้วแล้วก็มีหิมะมานะคะ แบบบางมากๆ It just dust of snow yeah เอาละค่ะทุกคนแจงไปแล้วนะ Thank you so much ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย พี่ไก่คะแจงไปแล้วนะ ทิปไปแล้วนะพะเทลบ๊ายบาย I'm hungry now so <laughs> I would like to have breakfast yeah คุณแนว สวัสดีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เออมันจะปิดไลฟ์ยังไงเหรอฮึแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันปิดไลฟ์ยังไงฮึแจงไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คนบ้านนอกนอนนานนะคะ น้องแจงจะลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย แจง ทุกคน เดี๋ยวนะ แจงหาก่อนว่าแจงจะลงไลฟ์ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะคะ แจงไม่แน่ใจ เพราะว่าแจงไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ <laughs> โอเค คุณแนวก็ทักทายคนบ้านนอกนอนนานะคะ ทุกคนแจงจะไปแล้วนะใช่ไหม ต้องปิดตรงปุ่มที่เป็นเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมคะ <laughs> ป้านไม่ได้ไลฟ์นานจนลืมว่าทำยังไงนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้ว เคยสอนพี่มาหนูลืมนะพี่ไก่เอาจริง ๆ หนูลืมว่าลงไลฟ์ยังไง เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งโอเคบ๊ายบายค่ะ ลองปิดตรงนี้ดูนะคะ โอเค ทุกคนได้แล้ว ขอบคุณขอบคุณแล้วขอบคุณไปแล้วค่ะ